สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออก ก็เท่ากับว่าช่องป.ปลานั้นเป็น ตัวยืนอยู่กลางท่านผู้ชมฮะเนาะก็ยืนอยู่กลางรับของเข้ามา แล้วก็แบ่งปันเหรียญออกไปประมาณนั้น คลิปนี้วิดีโอนี้ ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณจะพา FC มาดูเหรียญ ซึ่งมีขนาดเล็กท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ2 บาทที่ระลึก ครบ100 ปีศิริราช แพทยากร หรือที่เราเรียกกันว่า บ้านใหญ่ท่านผู้ชมฮะนึกออกไหมฮะ อ่ะเนี่ยเหรียญนี้อีกท่านผู้ชมฮะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะฮะที่กำลังเป็นที่ป.ปลาดูอยู่นะกำลังเป็นที่ฮือฮาเลยตอนนี้มีนักสะสมเนี่ยดูคลิปช่องป.ปลาแล้วก็หลายเข้ามาซื้อหลังไมค์กันค่อนข้างจะ อุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียว <laughs> ก็ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมฮะเนาะก็ไม่ว่าเหรียญชนิดราคาใดๆท่านผู้ชมฮะขณะที่มีกระแสความนิยมก็ย่อมเป็นที่ฮือฮาเมื่อเป็นที่ฮือฮาก็เป็นที่นิยมฉะนั้นเท่ากับว่ากำลังจะ มีราคาท่านผู้ชมฮะเนาะ เมื่อก่อนนี้ก็คงจะไม่เท่าไหร่หรอกนะเพราะว่า ก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างจะ มีจำนวนการผลิตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะนะที่จริงแล้วจำนวนเขาเนี่ยมากถึง 1,003,600 เหรียญเลยทีเดียวสำหรับ เหรียญครบ100 ปีศิริราช แพทยากรบ้านใหญ่ท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ ก็มีน้ำหนักราวสักประมาณ 7.5 7.3 กรัมท่านผู้ชมฮะเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณราวๆสัก22 มิลลิเมตร จำนวนการผลิต 1,003,600 เหรียญท่านผู้ชมฮะปัจจุบันวันนี้ช่องป.ปลาก็ รับซื้อเข้าในราคาถ้าเป็นท่านผู้ชมฮะนิดหนึ่งนะฮะ นิดหนึ่งนะว่าเหรียญที่ลึกถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องพูดตรงที่ไม่ผ่านการใช้งานแล้วแหละเหมือนชุดเนี้ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบเนี้ยท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยนะ เหรียญนึงก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ15 บาท 20 บาทท่านผู้ชมฮะ หากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานเนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยทางด้านราคานะฮะเนาะ ดีไม่ดีแทบจะขายไม่ได้ด้วยเพราะว่า เป็นเหรียญที่นักสะสมเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วฉะนั้น ก็ใครที่มีเนี่ยก็สามารถ ก็พยายามเก็บรักษาไว้ให้ดีนะหากว่ายังไม่พอใจทางด้านราคา10 บาท 20 บาทเนี่ยไม่ผ่านการใช้งาน10 บาท 20 บาทหากท่านยังไม่พอใจทางด้านราคาก็คืออย่าเพิ่งขายยกตัวอย่างนะอย่าเพิ่งขายสมมุติ แต่ว่าปอปาเนี่ยยังไม่ขายก็ไม่เป็นไรแต่แนะนำให้เก็บรักษาไว้ให้ดีนะฮะนะ เก็บรักษาไว้ให้ดีบางครั้งบางท่านเนี่ยยังไม่ได้ขายยังไม่พอใจทางด้านราคาหรือยังไม่พร้อมขายเนี่ยอาจจะปล่อยปละละเลยสเปะสปะไว้ไม่เก็บรักษาไว้เนี่ยหากวันใดวันหนึ่งวันข้างหน้าราคาขึ้นราคาสูงขึ้นมาท่านผู้ชมฮะ ก็เท่ากับว่าเหรียญของท่านนั้นเป็นเหรียญที่เก่าเก็บไม่เก็บรักษาดีราคาก็ไม่ได้ UNC อยู่ดีท่านผู้ชมฮะฉะนั้นใครที่มียังไม่พร้อมจะขายก็เก็บไว้ก่อนนะฮะนะเก็บไว้ก่อนจะดีที่สุดเก็บไว้กันหมายความว่าเก็บไว้ รักษาไว้ให้ดีแล้วกันท่านผู้ชมฮะนะจะใส่เมาส์พลาสติก หรือว่าเมาส์กระดาษท่านผู้ชมฮะหรือว่าตลับพลาสติกอะไรประมาณนั้นนะอย่าไป ปล่อยปละละเลยสเปะสปะนะฮะเนาะเพราะว่า เป็นเหรียญที่อย่างน้อยวันนี้ก็มีราคา เกินหน้าเหรียญไปหลายเท่าตัวแล้วล่ะก็เก็บไว้เนาะโอเคนะคลิปนี้ปอปามาประกาศ เอาง่ายๆเลยมาประกาศรับซื้อแล้วก็ มาส่งข่าวว่าเหรียญแบบนี้นั้น เริ่มเป็นที่ฮือฮาราคาน่าจะ ดีขึ้นไปเรื่อยท่านผู้ชมฮะเนาะดีขึ้นไปเรื่อยสำหรับในช่องของปอปานะ ใครที่มีฮะปอปารับซื้อ สภาพไม่ผ่านการใช้งาน UNC เนี่ยเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ราวๆเหรียญละ15 บาท 20 บาทนะน่าจะ20 บาทนะท่านผู้ชมนะเพราะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเนาะแล้วก็ยังมีอีก2วาระท่านผู้ชมฮะนะมีอีก2วาระ คอยติดตามช่องของปอปานะเอาง่ายเลยใครมีเหรียญบ้านใหญ่ท่านผู้ชมฮะเหรียญบ้านใหญ่2 บาทที่ระลึกครบ100 ปีศิริราช แพทยากรแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ ไปสังเกตดูนะฮะใครที่มีหากท่านมีวาระแบบนี้ก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะ เราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปแล้วล่ะนะก็แอดไลน์เพิ่มเพื่อน แล้วก็ติดต่อกับน้องแอดมินส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะ อ่ะ โอเคแล้วใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะนี่เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะเนาะไม่ผ่านการใช้งาน เดี๋ยวคลิปหน้าคอยติดตามช่องของปอปานะว่าปอปาจะทำการประกาศรับซื้อเหรียญอะไรอีกประมาณนั้นเนาะ ดูคลิปล่าสุดให้เป็นคลิปของ ต้นเดือนมกราคมไล่มาท่านผู้ชมของคลิปปีที่แล้วเนี่ยบางครั้ง ราคาอาจจะ ลดลงบ้างเพิ่มขึ้นลงอะไรบ้างประมาณนี้ก็ให้ติดตามล่าสุดนะท่านผู้ชมดูคลิปให้ดูคลิปล่าสุดนะเพราะราคาเหรียญเนี่ย เช้าวันใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงกันได้ท่านผู้ชมฉะนั้นก็ติดตามคลิปวิดีโอให้ถี่ๆนะท่านผู้ชมฮะนะ เพราะว่าเราไหนๆเราก็มาอยู่ในวงการซื้อขายเหรียญแล้วถ้าหากอยากหาเหรียญขายก็พยายามติดตามนะดูช่องปอปาอยากขายเหรียญช่องปอปาก็ พยายามฮะกดติดตามไว้แล้วก็ ง่ายๆเลยครับหมั่นดูคลิปวิดีโอไม่ว่าจะดูช่องไหนนะฮะ หมั่นดูวิดีโอเขาจะได้ไม่คลาดเคลื่อนทางด้านราคานะก็ประมาณนั้นเนาะโอเค EP นี้ปอปามารับซื้อเหรียญ2 บาทที่ระลึกวาระที่ 14 ครบ100 ปีศิริราช แพทยากรหรือว่าบ้านใหญ่แบบนี้ใครมีสามารถติดต่อได้นะครับ